สวัสดีค่ะ วันนี้พามารู้จักกับสารอะฟลาทอกซินนะคะ ตัวการก่อมะเร็งที่พบมากในถั่วนะคะ ถั่วถือว่าเป็นธัญพืชที่มีคุณค่าทางอาหารสูง และเป็นแหล่งโปรตีนที่สำคัญรองจากเนื้อสัตว์ จึงได้รับความนิยมในการบริโภคอย่างแพร่หลายนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่รักสุขภาพและเน้นการกินอาหารคลีนค่ะ แต่รู้หรือไม่ว่าถั่วชนิดต่างๆ มีอันตรายแฝงอยู่ อันได้แก่เชื้อราและสารอะฟลาทอกซิน ซึ่งเป็นสารพิษที่เกิดจากเชื้อรานั่นเองนะคะ โดยข้อมูลจากวารสารกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ระบุว่า ปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อการเจริญของเชื้อรา รวมถึงการสร้างสารพิษอะฟลาทอกซินได้แก่อุณหภูมิและความชื้นนั่นเอง ซึ่งช่วงภาวะเหมาะสมคือ 27-43 องศาเซลเซียส และความชื้นสัมผัสอยู่ที่ 70-90% ซึ่งเป็นสภาวะสิ่งแวดล้อมของประเทศไทยนะคะ และสารอะฟลาทอกซินเนี่ยสามารถทนความร้อนได้ถึง 268 องศาเซลเซียสเลยนะคะ และสารอะฟลาทอกซินเนี่ยซึ่งถูกพบครั้งแรกในปีพ.ศ. 2503 นั้นถือว่าเกี่ยวข้องกับสุขภาพของมนุษย์โดยตรงนะคะ เพราะมีพิษรุนแรงและถูกจัดเป็นสารก่อมะเร็งอย่างหนึ่งค่ะ อย่าลืมนะคะ ถั่วถ้าเราไม่ทำเองต้องดูให้ดีนะคะว่าเขาทำแล้วสะอาดปลอดภัยจริงๆค่ะ